เนื้อน่องนะฮะดูความเปื่อยดิเนื้อสามชั้นนะฮะโอ้โหดูดิ ใครชอบเนื้อสามชั้นแบบนี้บ้างติดมันมันแบบ ของผงของผืดอ้าว หยดติ๋ง โอ้โห สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มครับดูความเด้งเด้งยุนยุนลุยฮะ อืม เอ็นใหญ่ๆเนื้อหนา เพิ่งสับเมื่อตะกี้ ลงไปจิ้มเลยไปคลุกเลย โอ้โหเอ็นดีสุดๆราดลงไป โคตรได้ feel อ่ะเอาตามเสื้อสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มลุยฮะ โคตรนุ่มน้ำซุปโคตรเชง ถนนบุญศิรินะฮะร้านศิริโภชนาเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าเก่าที่อร่อยมากๆแล้วบอกเลยว่าเนื้อเปื่อยร้านนี้โคตรดีดีจริงๆเรามาเลยดีกว่าครับมาไปดูข้างในกันมานี่นะฮะเบอร์โทรนะฮะแล้วก็เวลาทำการหยุดวันจันทร์นะครับมาลุยกันได้มีอะไรบ้างมาอันนี้
อันนี้สามชั้นนะคะ
สามชั้นนะฮะใหญ่ๆขึ้นไปแล้วอ้าวมีอะไรอีกครับโชว์เลยแล้วอันนี้อันนี้อันนี้
ซี่โครงค่ะ
อันนี้ซี่โครงนะฮะ
เนื้อน่องนะคะ
โอ้เนื้อน่องอันนี้อร่อยมากโอ้นี่เอ็นใหญ่ๆเอาเรามาลุยกันดีกว่า นี่ฮะเอ็นโอ้ย ใหญ่ๆเต่งๆลงชามโอ้โหสามชั้นติดมัน ลงมีดแต่ละครั้งนี่แบบ อ้าว ซุปลงแล้ว หอมจัดจัดน่ากินมากๆมาร้านนี้ศิริโภชนาสามเปื่อยนะฮะโอ้โหดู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 มีสามชั้นมีซี่โครงแล้วก็มีน่องลายโอ้ยังเด็ดยังเด็ดพริกร้านนี้เผ็ดจริงๆนะครับนี่ ปรุงเท่าที่กินนะฮะกินเท่าที่ปรุงน้ำส้มลง น้ำปลาตาม ตามสไตล์นะฮะน้ำซุปลงไปสักสองช้อนมันจะได้มีความนัวที่มากขึ้นโอ้ยอันนี้ เนื้อน่อง โอ้ยจะบอกว่าโคตรนุ่ม น่องลายนะฮะเวลาอาบน้ำแบบนี้ อื้อหือความฟิน ต้มน้ำไหมล่ะฮะลุยครับ เนื้อซี่โครงไปเปื่อย ราดลงไป อือหือลุยฮะ รสรสพริกเผ็ดมากเจอชามนี้ชามเดียวนี่แบบรู้เรื่องเลยอ่ะ โอ้โหเนื้อน่องนี่แบบ ใครรักแบบนี้บ้าง เช้าๆนะออกกำลังกายเสร็จมากินแบบนี้ สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มครับ ลุยฮะ อือหือ เวลาได้เนื้อที่มันแบบ ติดมันติดเอ็นติดพังผืดแบบเนี้ย ใจมันฟูแล้วดูปากดิ โอ้โห โคตรฟินเลยอะ มา เรามาลุยดีกว่า ทำเสื้อใส่แล้วแบบ happy มากเลยตัวนี้สามทุ่มเสื้อมาทุ่มครับจะวนไปเรื่อยๆลุยฮะ น้ำซี่โครงเปื่อยมากเลย เปื่อยจัด โคตรเปื่อย ดูดิ ดู ดูลายเนื้อ ดูการตัดที่แบบ เป็น layer custom layer เลยเนี่ย โอ้โหลาดลงไปอย่างนี้ มันหิวใจมาก ลุยฮะ มาอยู่กับเจ้าของร้านเราอีนี่มาเอ๊ะเปิดแต่ปีเลยนะร้าน
สองสี่เก้าหกค่ะ
สองสี่เก้าหก หกสิบกว่าปี up นะฮะแล้วเปิดกี่โมงกี่โมง
เปิดเก้าโมงปิดบ่ายสามครึ่ง
เก้าโมงบ่ายสามครึ่งเดี๋ยวครั้นี้จะใส่เบอร์โทรไว้ให้นะฮะ
หยุดทุกวันจันทร์นะคะ
อ่าอยู่ทุกวันจันทร์นะครับสุดยอดมากครับร้านนี้โคตรเฉียบเลยเด็ดจริง ปากเจอเยินมาแล้ว ขอบคุณครับ